แฟนๆกรี๊ดสลบ แบมแบมคลิปแรกใน TikTok ทำฮือฮาทั่วโลก เป็นอีกหนึ่งหนุ่มเด็กไทยที่โกอินเตอร์ไปถึงเกาหลีนะครับ แถมยังมีแฟนคลับไปทั่วโลกนะครับสำหรับแบมแบมนะครับ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี แต่ความสามารถก็เกินวัยจริงๆนะครับ เมื่อวานนะครับวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ เจ้าตัวได้เปิด account บน TikTok อย่างเป็นทางการนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญให้กับเหล่าอากาเซ่นะครับ ที่เปิดอย่างเป็นทางการโดยต้นสังกัดใหม่นะครับ และแน่นอนว่าคลิปแรกที่ลงไปนั้นนะครับ เป็นคลิปสุดน่ารักนะครับ ที่เอาใจแฟนคลับเต็มที่เลยนะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะกันนะครับ ถ้าชอบแบมแบมในลุคนี้ใน TikTok นะครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง